มาจ้าทุกคนมาเล่นกันต่อจ้าเออชีวิตนี้เราจะเล่นอะไรก่อน มา เก็บดวงอาทิตย์ก่อนเลยอันดับแรก ปลูกก่อน แล้วก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็ปลูกปลูกแล้วก็เก็บจ้าจังหวะนี้ แต่วิตานี้เหมือนกับ ซอมบี้ตัวใหม่จะมาแก ตัวนักกระโดดอ่ะ วิ พี่มาแล้วไม่เป็นไรจ้าฉันมี น้องถั่วระเบิด น้องถั่วระเบิดนี่แหละเด็กต้นเกมของแท้ ไปแล้วก็จะปลูกทานตะวันแบบ ลูกผู้ดีก่อนเราจะเป็นคนรวย เราต้องเป็นคนรวยก่อน คือเราปลูกไกลเกินไปหรือเปล่าวะ ยื้อเวลาเนาะยื้อเวลาหน่อย หาเก็บเงินเก็บเงินก่อน ไม่อีกแล้ว ปลูกไป แล้วก็เก็บเงินจ้าอ้าวภารกิจสำเร็จเวอร์ ก็ครั้งแรกเนาะ อ่ะล่ะ มีอะไรมาอีกไหมมีใครมาอีกไหมจ้าตัวเอง มาแล้วปลูกเลย มาปลูกเลยแล้วก็ยิงไปเลยจ้า อ่าแล้วก็ปลูกต่อจ้าเออชีวิตดีๆนอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยปลูก อ่ะปลูกตรงนี้ก่อน อ่ะเห็นไหมล่ะเออเป็นไปตามที่คิดละ ไม่มาแถวที่ฉันปลูกละ ไม่เป็นไรเอาอันนี้ไปกินก่อน หนึ่งแมตช์ แต่เธอจะได้ลิ้มรสแห่งการ อะไรนะตัวอะไรนะ พิชูเตอร์ อ่ะโอเคยิงไปเลยจ้าเด็กๆ สองตอนมาละอ๋อสองตอนไปละ เดี๋ยวค่อยขุดออก โอเค เฮ้ยแต่น้องนั้นน่ะ ไอ้น้องตัวใหม่อ่ะซอมบี้ตัวใหม่อ่ะ จะมาตอนไหนวะ นางวิ่งเร็วด้วยไงมาแล้วไงเห็นไหมล่ะ มาแล้วไงจ้ามาแล้วไงจ้าก็ปลูกไปเลยจ้ากระโดดไปเลย ไม่ให้วิ่งจ้าจะมาวิ่งอะไรก่อนงง ท่านี้เขาไม่ให้วิ่งเนาะ ไป พี่คุณดาวยังไม่เสร็จเลยอันนี้ปลูกอย่างเดียวเลยงง อ่ะสาวร่าง พี่หมดจราจรมาแล้ว อ่ะปลูกไปเลยสามสามต้นนะเนาะ ปังปัง แปะ ตายไวอยู่ โอเค ว่าจะขิดแล้วนี่ตัวธรรมดาเวอร์ยิงตั้งสามนัดน่ะมาอีกแล้ว พี่ขยันมาละก่อนเอาไปเลยสามต้นเพื่อพี่และคนเดียว กระโดดนะพี่เขากระโดดแล้วแก โอเค ยิงร้อยยิงร้อยเด็กๆยิงร้อย วิ ตัวถือธงมาแล้วแก ไม่เป็นไรปลุกต่อ วิ่งมีระเบิดอยู่พอดีเลยย่อ ว่าแต่พี่เขาจะมาแถวไหนนอนเพราะพี่เขามาเล่นปน พี่เขาเลิกเล่นถูกด้วยงานเล่นบอล ส่วนเลนล่างก็จะระเบิดเบิ่มไปเลย ระเบิดเบิ่มระเบิดเบิ่มนั่นแหละ เบิ่ม วิตัวนั้นยังไม่ออกเลยอ่ะให้ผุดออกจากดินก่อนได้ป้าล่ะโอเคแล้วก็จะผ่านด่านจ้าเป็นสโนว์พีหรือเปล่าวะ มาเริ่มเกมเราจะปลูกทานตะวันก่อนเลย ตามพิธีของเราเลย เก็บเงินก่อน ฟาร์มเงินจ้าฟาร์มเงินต้นเกมก็ต้องฟาร์มเงินอีกแล้ว มาปุ๊บปลูกพืชเลยไม่ได้หรอให้เงินมาสักห้าร้อยอะไรเงี้ยเก๋ๆรวยตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยลดเลยนะ มาแล้วพี่คนดีคนเก่งของเราเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าแกเอาไว้ตรงเนี้ย ไว้แถวที่สามอ่ะมัน นานกันไป อุ้ยตอนนี้มีสองระลอกฟูมีระลอกเล็กละกับระลอกใหญ่ โอเค ซื้อว่าชันจีนะคะ เร็วค่ะน้องผุดออกจากดินแล้วเนาะเดินเร็วๆค่ะ มาแถวนี้ก็ปลูกไปเลย จัดการล้อเด็กๆวิตอนนี้ ปลูกสโนว์พีก่อนดีกว่า เพื่อความ slow life นะคะหนึ่งแม็ก แต่เราต้องปลูกไอ้ทานตะวันก่อนแต่ถ้าเงินถึงก็น่าจะปลูกได้เลยแหละ อืม ปลูกพิชูเตอร์ก่อนละกัน แก้ขัด เพราะว่าตอนนี้การเงินเรา ต้องต้องปลูกทานตะวันไงการเงินเราก็ ยังไม่ค่อยแบบราบรื่นเท่าไหร่ นี่แหละตอนนี้แหละน่าจะได้ปลูกละ ไหนใครจะโดนตัวแรกตัวนี้เลยเอาแถวล่างเลยแถวนั้นค่อยเอาอันนั้นเลยพิชูเตอร์เลย โอเค ยิงเลยค่ะที่รักยิงมันค่ะ อย่าให้นางมาถึงประตูหน้าบ้านของเราได้นะคะ ไม่งั้นเราจะจบเกมแบบ easy เลย วายตาย นี่แล้วเราก็จะปลูก พีชอะไร snow pea pea shooter อะไรอะ เอาตัว slow ก่อนเผื่อพี่นั้นมา พี่กระโดด อืม แถวไหนดี แถวนี้ละแถวที่สองละ เดินช้าๆนะคะเด็กๆเดินช้าๆอย่าเดินเร็วนะคะ ไม่ชอบ อ่า ก็ปลูกแถวบนเลย เพอเลย นะ วางถูกซะด้วยอรอด มา พี่คนดีคนงาม อ่า ไปเลยจ้า อ่า เดินช้าๆนะคะเด็กๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถ้าเราปลูกไอ้ snow pea อ่ะ เราปลูกแค่ แถวเดียวก็พอแล้วแหละ นอกนั้นเราก็จะปลูกเป็น pea shooter ว้าว แรงมาก เดี๋ยวพี่กระโดด พี่กระโดดไม่มาเลยเหรอ หวี ปาฏิหาริย์มาแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บเวอร์ อ่ะ วิ่งช้าๆนะคะที่รัก วิ่งช้าๆ แต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องให้พี่กระโดดหรอก เพราะว่าพี่เดินช้ามากไงพี่เขาก็ตายอยู่ดี นั่นแหละ อะไร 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 เริ่มปิดการแจ้งเตือนเวอร์ ปลูกไปเลย ตัวถือธงเลย โดนคนแรกเลยล่ะ คุณพี่ทำถึงนะคะคุณพี่ แล้วก็ อ่า อ่า มามามา อืม ยิงไปเลยจ้า หนอๆเลย แล้วก็ ว้าว พี่เขามาถูกเลนด้วยแหละเด้อ โดนไปเลยสี่นัดแบบจุกๆ ขิดลอย ว้ายปะ เห็นเพื่อนมาไง ก็อยากมาตามเพื่อนไง โอ้โลด ก็ขิดตามเพื่อนไปเลยจ้า มาแถวเดียวกันนะ ตอนนี้เราน่าจะปลูก ไอ ไอพี พีชุตตู้อ่ะ ได้ห้าแถวปะ ได้แถวที่ห้าเลยอ่ะ อืม มากันเก่งเหลือเกินนะ แถวเดียวกันเนี่ย ตัวที่สามแล้วนะ แถวเนี้ย เอาไปเลยค่ะ ห้านัดแบบจึกๆ เอาละวะ คิดว่าจะมาแถวเดียวกัน เปลี่ยนเลนแล้วบ่า เปลี่ยนเลนแล้วบ่า ขยับเคลื่อนละ มาแล้วไงค่ะ มาแล้วไงจ้า เออ ก็ยิงไปเลย เออ นั่นแหละ แช่ม แช่ม อ่าละ แถวล่างมาอีกทีหนึ่งแม็ก มาแล้วไงจ้า ก็สโลว์เลย เป็นหนึ่งกลุ่ม ถ้าเธอ คิดว่าพี่เขาจะกระโดดได้อะ ถ้าพี่เขากระโดดได้คือจึ้งเนี่ย คือเก่ง คือพี่เขาถึก อันนี้น่าจะไม่ได้แหละ ปลูกเป็นอันนี้แล้วกัน นี่แหละฮานาเตอร์จิกเก๋ๆอุ้ยพี่เขาน่าจะกระโดดได้แหละตอนนี้ พี่เขาน่าจะกระโดดได้ อ่ะพี่เขากระโดดได้ด้วยน้ำซ้ำเวอร์ โอเค ขิดไปหนึ่งเมตร เราจะเก็บเงินไว้ระเบิดตอน ตอนอันนี้ ระลอกสุดท้ายเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นนี่แหละ มาเลย มาค่ะ แถวล่างเลยเหรอวีปฏิหารเวอร์เลือกลินมาถึกแท้ ไหนดูก่อนว่าเออแถวไหนที่มันแบบ เยอะแยะเยอะแยะเราจะระเบิดตรงนั้นก่อนเลยระเบิดเบิ้มระเบิดเบิ้ม เอาละขีดค่ะขีดดูค่ะหนึ่งแม็กอ่าได้พืชมาใหม่เวอร์ ปลูกทานตะวันต่อจ้าเด็กๆ happy สุดๆเลย เก็บค่ะเราต้องรวย อยากปลูกสามแถวอยู่นะทานตะวันเนี้ยกูจะแบบ น่าจะรวย จะรวยของแท้ แต่เราก็ต้องการแถวที่จะ ปลูกแบบเพื่อโจมตีอะเนาะแต่ยังมี damage ที่รุนแรง มาละพี่คนดีคนงามของเรามาแล้วมาโลด ปลูกดวงอาทิตย์ก่อน ว้ายปลูกผิดแถวค่ะหนึ่งเมตร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรามีอันนี้ค่ะเออ เรามีวอลนัทจ้าแล้วไงคะ ก็ยื้อไปเลยหนึ่งแม็กใน อี เอ แล้วก็ปลูกอันนี้ ว้ายทำไมพี่ไม่มาแถวนั้นล่ะแถวที่ที่สี่อ่ะ ฉันปลูกผิดน่ะ เอาอันนี้แล้วกันแล้วกัน ปลูกต่อ อันนี้ก็ขุดออกไป น่าจะอันนี้ก็ขุดออกไป น้องแบบ น้องจะขิดนะว่า แต่ตอนนี้คือแบบชัมเวอร์อ่ะปลูกไปละ ตัวต้นไม้กินคนนี้ก็แบบค่อยเอาให้กับพี่พี่หัวถังรอให้พี่เลยคนเดียวเก๋ๆ โอเค วิตานี้มีระลอกเดียวหรอพี่จุ้งนะ วายแรงมากวายแรงมาก มาแล้วไงคะปลูกไปเลยจ้าเออ slow slow เราต้อง slow น้องก่อน ปลูกแถวนี้ต่อ สรุปมาแถวล่างจบเลย วะไม่มา โอเคทำซีนะคะเด็กๆนะตา snow pea ของเธอนะจ้า ขออีกประมาณสองดวงค่ะ แล้วแล้วอีกสองดวงแล้ว อ่ะปลูกไปเลย บึ้ม slow slow แล้ว slow แล้วอุ้ยมาแล้วพี่หัวถังแก มีความถึกทนทานหรอก็เอาไปกินเลยจ้าเออแม็กหนึ่ง งับอร่อยอุมมิแต่นางเคี้ยวนานน่ะ นางเลยต้องมีไอ้วอลนัทอะ อยู่ข้างหน้าเพื่อความแบบ พอน้องกลืนปุ๊บเราก็จะแบบงับได้ต่อเลยอย่างนี้กิกิ แต่ฉันไม่ค่อยชอบใช้หรอก นางเคี้ยวนานอะ ถ้านางเคี้ยวช้าน่ะ อันนี้น่าใช้อยู่ไม่เคี้ยวเร็วสิเคี้ยวช้าอะไรอ่ะพูดผิดเวอร์ วายนางกินพืชฉันแล้ววายไม่ได้เด้อฉันไม่มีอันนั้นน่ะ การรักษา ก็จะรักษาได้ปะ ไม่น่าได้ แล้วก็ปลูก แถวล่างล่ะ อุ้ย จะมาแล้วแกจะมาแล้วจะมาแล้วแต่ในนี้มีระเบิดอ่ะ ส่วนน้อยอดบึ้มเลยอดบึ้มบ้าน แล้วก็ต้องแบบ slow slow เลยทีนี้ อดบึ้มเลย หัวถังมาแล้วแกงับอร่อยอูมามิแล้วก็ตะกถอนออกไปเลย อ้าวสวีมาน้อยว่ารอดอยู่ เอ้ยตรงนี้ก็น่าจะโดนงับไหมหนึ่งตัวอะไรสองตัวอะไรเงี้ยเออน่าตัวตัวนึงจะขิดไงไงขิดแล้วขิดแล้ว อ่ะทนไม่ไหวแล้วงับไปเลยจ้า แล้วก็ได้พืชมาใหม่จ้าเนี่ยลูกหลักของเจ้ ตอนนี้เราจะไม่เอาพีชิเตอร์มาแล้วนะแกคือฉันได้ลูกหลักของเจเจแล้ว คือยิงสองนัดคือจีมากต่อให้เด็กๆคุณโลด พอทีนี้ตอนนี้เราก็จะปลูกไอ้ snow pea ก่อนเลยอันดับแรก คือแถวแรกเราจะไอ้ตัวตัวยิงนะแกเราจะปลูก snow pea ก่อนเลย เป็นตัวหลักก่อน เพราะนางถูกกว่า ตั้งหนึ่งดวงอาทิตย์ แต่นี่มีสตินะคะมีสติเนาะวางพื้นให้ถูกเลนนะคะหนึ่งแม็กเดี๋ยวจะเหมือนเกมตะกี้ โอเค ปลูกไปละ น่าจะอืม อย่ามี speed นะ <laughs> อย่ามีแบบเร่งเวลาแก งับอร่อยอุ้ยน้องผุดออกมาพอดีเป๊ะเวอร์ อะไร อ่ะปลูกไปละ แต่นี้น่าจะปลูกดวงอาทิตย์น่าจะปลูกทานตะวันน่าจะช้านิดนึงนะคะเด็กๆ เอาล่ะ นานมากค่ะคุณนะ กว่าน้องจะขิดค่ะนานมาก กดผิดค่ะ ไป ไปกันต่อ โอเคทัตตะวันครบแล้วจ้า แล้วก็ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ได้ปะไม่ได้ปะ ไม่ได้ปะ อีกสองดวง อีกสองดวง โอเค เลิศเลิศ คิดว่าจะไม่ทัน มาแล้ว มาแล้ว มาต่อแก บังเอิญมีธุระ อ่า อันนี้ก็ยิงไปค่ะ แต่เราก็จะปลูกสองนัดไปเลย นี่แหละ อุ้ยแก ผิดพลาดทางเทคนิคนะนี่ยิงหนึ่งนัดน่ะ เห็นนะ จิตใจเห็นนะ นัดแรกของทุกต้นปะ นี่พวกเธอ ไอ้มันเรื่องปกติปะยิงนัดหนึ่งเนี่ย คือนัดแรกออกนัดเดียวเนี่ย เรื่องปกติปะทุกคน ช่วยบอกกันหน่อยนะ คือเจเจไม่รู้ว่า มีผิดพลาดกันเทคนิคหรือยังไงฮึทำไมยิงนัดเดียวทะโล เราเป็นตัวยิงสองนัดนะโลก อ่า อันนี้ยิงสองนัดปกติ แต่อีต้นที่สองเนี่ย แถวสองเนี่ย ใช่ไง ทำไมเธอถึงผิดพลาดทางเทคนิค ไป แล้วก็อันนี้ไปเลย แปะแปะขีด อ้าว เจเจ เจเจมาแถวนี้คือเลิศเกินนะ ไม่มาแถวที่ฉันปลูกล่ะ พีจูเตอร์สองนัดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ พืชอะไรนะ ลืมชื่อพืชเวอร์แก คืองงมากตอนนี้ โอเค แปะแปะ จบข่าวค่ะ มาจ้า แล้วรอบเล็กมาแล้วค่ะ รอบที่หนึ่งแมท อ่ารอบที่หนึ่งมาเลยค่ะ มาชิไง อ้าจะปลูกถูกแถวด้วยแกว่าไอตัวถือธงมาแถวนี้หุ้ยปลูกแถวถูกแถวถูกแถวถูก คือพี่จะมาแบบล่ำซ้ำวู อ่าแถวล่างไปเลยค่ะเออห้านัดกรุบกรุบ เนี่ยมันมันประหยัดพื้นที่ไงแกถ้าเอา pea shooter หนึ่งนัดมานะแก ก็หมดไปแล้วนะ ถ้าห้านัดก็หมดไปแล้วเนี่ย เยอะอยู่นะ ไป ทีนี้น่าจะขีดเร็วอยู่เพราะห้านัดเลยแก เห็นไหมนะเห็นไหมนะเริ่มพังละเริ่มเบี้ยวละถังเริ่มเบี้ยวละ อ่าถังตกแล้วแกก็กลายเป็นซอมบี้ธรรมดาแล้ว อ่ะละ ขีดตามกันไปเลยจ้าอ้าวมาอีกแล้วอ้าว อ้าวพี่ มันพี่ยังไงพี่ พี่ขยันมาจังเลยพี่ ว้าย ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวจ้าพนางพาเพื่อนมาด้วยแก แสดงว่าแถวนี้มีมีถังเหล็กเยอะแน่ๆเลย พากันเอามาใส่กันฉ่ำเลยอ่ะ เอาแถวนี้ดีกว่าแกมีไปเลยจ้า กินอะไรวะเนี่ยหกเจ็ดนัดเวอร์ อ่ะ น้องกระโดดมาอีกแล้ว ไม่เข็ดไม่ล่ะไม่จำเลยเห็นเพื่อนขิดไม่ล่ะตะกี้น่ะ อ่านแถวบนเลยเยอะเกินมาเรียงกันฉ่ำขนาดนี้อ่ะถูกด้วยรอดเวอร์ น้องถังอยู่ข้างหลังพอดี ก็ถือว่าทำดีนะกันเด็กๆแปะแปะแปะคนละแปะแปะแปะแล้วโอ้ เอาแถวนี้แล้วกัน วิ จะถึงระลอกสุดท้ายแล้วนี่ เราค่อยอันนี้แก แปะแปะ เก็บระเบิดก่อนแก เก็บได้ระเบิดอีกในน้องระเบิดอ่ะ น่าจะพออยู่มั้ง อีกแค่สี่ดวงเองอีกสองดวงเอง นี่น่าจะอันนี้ขิดน่าจะมาแล้วแหละ ขิดสิคะโลก นี่เราก็จะได้น้อง น้องบอมของเราแล้วนะคะเด็กๆ มาค่ะมายังเอ่ยนานจังเลยนะ โอเคมาแล้วมาแล้วไหนดูหน่อยซิว่าเออแถวไหนแบบเยอะๆวันนี้ก็ปลุกครบพอดีเลยอ่ะเอาเลิศเกิน อุ้ยแถวนี้แถวนี้น่าเป็นห่วงสุดวางไปเลยบึ้มโอเครอดเราก็จะได้บัตรเชิญจากใครไม่รู้ อยู่ๆก็มีบัตรตก อะไรอ่ะ อ่ะไม่ออกเวอร์มาฮัลโหลอะไรตอนนี้ อ่ามินิเกมเวอร์อันเลิศเนี่ยฉันชอบด่านสุดท้ายของทุกๆด่านเวอร์เป็นอะไรที่แบบเราไม่ต้องเลือกพืชไงเราไม่ต้อง ฟาร์มเงิน เราสามารถปลูกได้เลย ไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็อันนี้ไป ไม่รู้ อันนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้โอเคอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ตำแหน่งนี้ถูกต้อง แล้วก็แบบนี้ อ่า แถวใครแถวมันเลยนะ เดินเลิศ อ่า น้องผุดออกมาจากดิน เป๊ะ น้องระเบิดเก็บไว้ก่อน ตอนไหนที่แบบจำเป็นจำเป็นเราจะขายปลูก นี่ปลูกไปกัน นี่ปลูกไปกัน เดี๋ยวน้องละอุยอุยถวยเอง และเคี้ยวกันเพลินเลยนะเธอ วิตานี้คือซอมบี้มาแบบ ชาวแก๊งมาหมดเลยอะแก ที่เราเจอในด่านนี้นะ ในตอนเช้าเนี่ย ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบอะมาหมดเลยแก ว้ายน้องเคี้ยวเพลินเวอร์ คือซอมบี้ตระกูลยิงไม่มาเลยหรอ นี่มาแล้ว มาหนึ่งนัดค่ะ ยังได้ snow pea มากเลยค่ะ snow pea มาหน่อยเนาะ น้องระเบิดน้องระเบิดเดี๋ยวเพิ่งวางดีกว่าแก เราอยาก เรียงแถว อันนี้ก็แถวนี้เลย เก๋ๆว้าย มาถูกแถวด้วย มาถูกแถวด้วย มาแถวที่มี น้องต้นไม้กินซอมบี้ อ่ะ วางไปละ อันนี้ก็ปลูกไปก่อนแก เอาให้น้องมีบทบาทหน่อย แต่ปลูกแค่แถวเดียวแหละ กับ snow pea แถวเดียวนอกนั้นน่าจะปลูก พิชิเตอร์สองนัด เก๋ๆ อันนี้ไว้ตรงนี้แก กันน้อง แถวนี้ก่อน เพราะว่าแถวนั้นมีสองต้นแล้วไง แล้วก็ อืม แถวนี้แล้วกัน นี่ไว้แถวนี้ แล้วก็อันนี้ก็ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็การบ้านปะ การบ้าน การบ้าน ว้ายแรงมากเฮ้ยน้อง น้องยังไม่ผุดเลย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง น้องยังไม่อันนี้เลยอะแก น้องยังไม่ออกจากต้นเลย ออกจากดินอะ ออกจากต้นอะไรอะงง ให้น้องออกจากดินก่อนสิเธอ คือเธอคือรีบเกินนะคุณนา เอาละ เก็บงับ เก็บงับค่ะเด็กๆ เก็บงับ เก็บงับเลย เก็บงับเลย เอางับอร่อย ว่าอย่าเพิ่งให้น้องเหยียบนะ น้องระเบิดของเราอย่าให้น้องเหยียบ ไม่ดีเวอร์ คืออยากได้ คืออยากได้ Snow Pea มากเลยตอนเนี้ย อ่ะ ปลูกแถวล่างก่อนเผื่อแบบ เผื่อซอมบี้มาแล้วจะแบบบึ้ม บึ้มบั้มซอมบี้ วิแก อยากได้วอลนัทเพิ่มมากเลยตอนเนี้ย อ่ะ แล้วลอกแรกมาแล้วค่ะ ในที่สุดก็ได้นะ แถวบนก่อนเพราะว่าอีกสามแถวนี้มี มีครบแล้ว มีไอตัวยิงอ่ะ เยอะแล้วได้นัดแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยแถวบนรถอยู่ อ่ะปลูกเลย เรียงมาเลย อ่าตอนนี้กองทัพพืชของเราคือเกกูดมากเลยอ่าแถวล่างครบแล้วแกลอลอยเคี้ยวกรึบอร่อย อ่าแถวนี้ก่อนเลยอันดับแรก งับมับมับ งับ หายไปหนึ่งแม็ก พี่แกนี่ขุดออกก่อนน้องจะขีดเวอร์ เฮ้ยปลูกผิดแถวว่ะ ปลูกผิดแถวไม่เป็นไรนี่มาแล้วแก น้องเคี้ยวมันเวอร์อ่ะเอาไป ใจเย็นนะคะที่รักว้ายนี่ไงบึ้ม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 อ่าบึ้มคู่เลยค่ะหนึ่งกลุ่ม เกเวอร์บึ้มคู่เนี่ยเป็นอันที่ชอบมาก ไป ยิงค่ะเด็กๆยิงค่ะยิงได้ยิงเลยค่ะ หาแต่ snow pea แล้วนี้ พิชเตอร์กับสองนัดให้มาเราก็จะเอาไปวางให้ซอมบี้กินไปเลย เอาให้ซอมบี้กินไปเลย มาแล้วค่ะครบแล้ว เอาไปกินอีก เคี้ยวมันๆเลยกรอบๆเลย เบิ่ม เบิ่มไหมเบิ่มไหม มีใครอยากโดนเบิ่มไหม อ่ะละครบแล้วแก เราจะค่อยขุดไอ้วนัทออกนะแกตรง ช่องที่สองแถวสองกับแถว แถวสี่เราค่อยขุดออก เพราะว่าเราจะระเบิดเบิ่ม เราจะกันด้วยระเบิดเบิ่มลอยตอนจบเป็นอะไรที่เก๋ๆคิดสิคะคิดค่ะ นี่แหละมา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 เลยมาเลยมาเลยมาเลย เบิ่มเยอะนะเบิ่มเยอะนะ เรามีเบิ่มเยอะนะแถวไหนเยอะสุดวะ โอเค ได้เห็ดใหม่ด้วยศูนย์บาทเก๋ เอาล่ะพวกเธอสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า